คุณคะ เมื่อกี้ทอฝันทำอะไรคะ
ผมก็ไม่รู้ว่าคุณเห็นลูกชี้ๆจะให้ผมมองอะไรก็ไม่รู้
แล้วคุณเห็นอะไรไหมคะ
คุณครับผมสายตาสั้นผมมองไม่เห็นหรอกครับ คุณดูสิว่าผมหยิบแว่นมาใส่จะมองซะหน่อยลูกก็วิ่งไปแล้ว
งั้นไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวฉันไปคุยกับทอฝันเองค่ะ
ได้
นี่ เมื่อกี้แกทำอะไรนังเด็กบ้า
แล้วนาบิวล่ะคะนาบิวทำอะไร
อ๋อ นี่แกคิดจะเป็นศัตรูกับฉันเหรอ ทำไม เราอยู่กันดีๆไม่ได้หรือไงฮะ
บิวทอฝันเกิดอะไรขึ้น
เดลคะทอฝันแกล้งฉันค่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยระวังนะคะเดล เดลคะทอฝันเขาแกล้งฉันนะคะ
หนูไม่ได้ทำนะคะพ่อ
ไม่ได้ทำอะไรอ่ะ ดูสิคะบิวเปียกไปทั้งตัวแล้วอะ
ทอฝัน ทำไมหนูทำแบบนี้ลูกทำตัวไม่ดีโกหกพ่ออีกนะ
พ่ออย่าไปฟังนะบิวสิคะ
หนูพ่อได้ละหนูกลับไปห้องหนูเลยหนูห้ามออกจากห้องจนกว่าพ่อจะอนุญาตเข้าใจไหม
พ่อใจร้าย หนูเกลียดพ่อ
ทอฝัน บิวผมขอโทษแทนลูกผมด้วยนะครับแกอาจจะไม่ยอมรับคุณเป็นแม่ตอนนี้แต่ให้เวลาแกอีกหน่อยนะครับ
ค่ะ บิวเข้าใจ บิวจะอดทนเพื่อคุณนะคะ
ทอฝันลูกทำไมหนูถึงทำแบบนี้ล่ะคะหนูไม่ใช่เด็กเกเรแบบนี้ไม่ใช่เหรอคะ
ไม่ว่าหนูจะบอกพ่อยังไง พ่อก็ไม่เคยเชื่อหนู
คือลูกจะบอกว่านบิวมีชู้ใช่ไหมลูก
ก็นาบิวมีชู้จริงๆนี่คะ ชู้ของนาบิวก็คือเพื่อนบ้านของเรา ตอนที่พ่อไม่อยู่บ้านน่ะ เขาก็มาหานาบิวทุกครั้งเลย
เฮ้ยทำไมลูกพ่อถึงเป็นแบบนี้แล้วเนี่ย
เห็นไหม หนูบอกพ่อไปพ่อก็ไม่เชื่อหนู
ทอฝันคะก็มันไม่ใช่เรื่องจริงนี่คะ
แค่พ่อไม่เคยเห็น มันก็ไม่ได้หมายความว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงนี่คะ พ่อนั่นแหละ เอาแต่ทำงานทำงานทำงาน หนูนี่สิ อยู่บ้านทุกวัน หนูเห็นจนเบื่อแล้วเนี่ย
ทอฝันลูกก็มันไม่มีหลักฐานไงคะพ่อจะไปรู้ได้ไงล่ะคะ
ถ้าพ่ออยากได้หลักฐานน่ะ เดี๋ยวหนูจะหามาให้พ่อเอง
หนูแน่ใจนะลูกว่าหนูจะอยู่ในนี้ได้อะ
แน่ใจค่ะ
เดลคะ คุณอยู่ไหนอะคะ
พ่อ พ่ออย่าทำแผนแตกนะ
อ้าว อยู่นี่นี่เองอะตกลงวันนี้คุณจะออกไปพบลูกค้าไหมคะ
อ๋อไปสิไปคุณไม่ไปไม่ได้หรอกคุณโหลูกค้าคนนี้เคี่ยวลากดินจะตายถ้าผมไม่ไปด้วยตัวเองนะงานหลุดแน่
อ๋อ งั้นดีเลยค่ะ รีบไปเลยค่ะ ไปค่ะ ไป ไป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 
อะ
ขับรถดีๆนะคะ ฮัลโหลค่ะที่รัก มันกำลังออกไปแล้วค่ะ พอมันออกไปเนี่ย คุณก็เข้ามาได้เลยนะคะที่รัก ค่ะ
หนังแม่มด วันนี้แกต้องโดนเผาเกรียมแน่
เอ้ยคุณแล้วนั่นกล่องอะไรอะ
แย่แล้ว ถ้าพวกนั้นมาเปิดกล่องขึ้นมาจะทำยังไงอะเนี่ย
โอ๊ย ฉันไม่รู้หรอกค่ะ ก็คงจะเป็นของลูกค้าของผัวฉันนั่นแหละค่ะ อย่าไปสนใจเลยค่ะ เสียเวลา
โอ้ยรอดไป โชคดีที่นาบิวอะเป็นคนไม่สนใจอะไรเลย นอกจากตัวเอง
เบคะ ทำไมวันนี้คุณดูหล่อจังเลยอะคะ
แหม คุณก็สวยเหมือนกันนั่นแหละ
อืม
อยากให้พ่อได้ยินจังเลยอะ พ่อ พ่อ รับสายสิพ่อ พ่อ รับสิ
ถ้าสิ่งที่ทอฝันพูดมาเป็นจริงขึ้นมาทำไงวะเนี่ย เฮ้ยโทรศัพท์ โอ้ยลืมอยู่บ้านแน่เลยเนี่ย
พ่อไม่ยอมรับสายเลยเนี่ย เป็นแบบนี้ทุกที่เลย สงสัยจะไม่เชื่อเราอีกแล้ว
เอ๊ะ หลบ หลบเร็วคุณ
แล้วคุณจะให้ผมหลบไหนอะ
หลังโซฟาเร็วเร็ว เร็ว เดวคะ คุณกลับมาทำไมคะ คุณ คุณหาอะไรหรือเปล่า
มือถือนะคุณ
เอ้ย แถวนี้ไม่มีนะคะ ไม่มี เดว
คุณผมเจอแล้ว เดี๋ยวผมไปก่อนนะเดี๋ยวไม่ทันบ๊ายบายนะจ๊ะ
โอ๊ยจะบ้าตาย คุณออกมาได้แล้วมันไปแล้ว
มันไปแล้วเหรอ
ค่ะ แต่ว่าตรงนี้ไม่ปลอดภัยแล้วอะฉันว่าเราขึ้นไปห้องนอนดีกว่านะคะ
อ่า ไปสิ
เรียบร้อย ส่งคลิปให้พ่อดีกว่า เฮ้ย แบตจะหมด จะส่งทันไหมเนี่ย โอ้ย อย่าเพิ่งดับนะ อย่าดับ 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 อย่าดับนะ อ้าว โอ้ย ทำยังไงดีเนี่ย โอ้ย แบตหมดไปแล้วอะ ใช่แล้ว ต้องหาที่ชาร์จแบต
นี่มันรถคุณเบนี่หว่า บ้านคุณเบก็อยู่ถัดไปอีกหลายซอยนี่หว่า แปลกนะทำไมไปจอดตรงนี้อะ
ชู้ของนาบิวก็คือเพื่อนบ้านของเรา ตอนที่พ่อไม่อยู่บ้านอ่ะ เขาก็มาหานาบิวทุกครั้งเลย
จิ้งจกทักเรายังต้องฟังเลย นี่ลูกเราทั้งคน เร็ว
เฮ้ยบิวผัวคุณมาคุณรีบไปรับหน้าก่อนไป
ได้ค่ะเดี๋ยวฉันไปรับหน้ามันก่อนนะ อุ้ย ลืมอะไรอีกคะเดล
ผมได้ยินเสียงผู้ชายอ่ะ
เออ ที่ไหนคะไม่มีนะคะ เดลนี่เหมือนคุณพยายามจะหาเรื่องบิวเลยนะคะ เดลบิวบอกว่าไม่มีไงคะ
ห้องนอน ต้องอยู่ในห้องนอนแน่เลย
เอ้ย เดล คุณจะขึ้นไปห้องนอนเหรอคะ
ปล่อยผมผมจะขึ้นไป
เอ้ยเดล
ได้แล้วที่ชาร์จ
เฮ้ยมันจะขึ้นมาจริงเหรอวะไอ้บ้าเอ้ย ระเบียง เอาก็เอาวะ
เอ้ยคุณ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 จะเข้าไปทำไมในนั้นมันไม่มีใครหรอกค่ะไม่มีเชื่อฉันไม่มีใครค่ะ มันไม่มีใครจริงๆนะคะ ไหนคะไม่เห็นมีใครเลยฉันบอกแล้วไงทำไมไม่เชื่ บ้างอะ
โอ้ยติดสิติดเร็วๆสิติดสิ
ไอ้
สิ
ไอ้ โอ้ย
เฮ้ย มันออกไปได้แล้วอะโอ้ยอดได้หลักฐานเลย โอ้ยติดเร็วๆสิติดสิ ติดสิ
บอกมานะคะเดลคุณตั้งใจหาเรื่องฉันใช่ไหม คุณทำแบบเนี้ยเหมือนไม่ไว้ใจฉันเลยนะคะ
ก็คุณทำตัวมีพิรุธนี่
แล้วไหนล่ะคะฉันมีใครไหมล่ะ
เออผมคิดมากไปเองครับ
พอลูกของคุณใช่ไหมที่เป่าหูคุณจนคิดมากแบบเนี้ยคุณก็รู้ว่าลูกคุณอ่ะเขาเกลียดฉันที่ฉันอ่ะมาแย่งความรักของคุณไปอ่ะเขาก็เลยใส่ร้ายฉัน ที่รักคุณอย่าคิดมากเลยนะถ้าคุณมัวแต่คิดแบบเนี้ยงานคุณจะเสียนะคะ ไป ไปทำงานดีกว่านะคะเดี๋ยวฉันเดินไปส่ง
ก็ได้ครับ
อ้าวคุณเบคะรถเป็นอะไรเหรอคะ
อ๋อพอดีรถเสียครับ โทรตามช่างแล้วอะช่างก็ยังไม่มาสักทีครับ
โอ้ รับโทรศัพท์แป๊บนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับอ๋อ <laughs> ครับผมได้ครับได้ครับหายไวๆนะครับผมเดี๋ยวไว้นัดกันวันหน้าก็ได้นะครับ โอเคครับตกลงครับสวัสดีครับ คุณวันนี้ผมไม่ต้องไปทำงานละลูกค้าโทรมาเลื่อนนัด งั้นคุณเบย์เข้าไปรอข้างในบ้านผมก่อนก็ได้ครับระหว่างรอช่างข้างนอกมันร้อนมากด้วย ไปครับเชิญ ไปที่รัก
ค่ะ
ไปครับ
เดล ทำไมไม่นั่งอะคะ
พ่อคะหนูมีอะไรจะให้พ่อดู
เอาอีกแล้วสร้างเรื่องอะไรอีกแล้วล่ะคราวนี้เรื่องอะไร
ก็หลักฐานที่คุณจะโกหกไม่ได้ต่อไปไงคะ
บิว
คุณไม่โคตรเลวเหมือนที่ทอฝันบอกไม่ไม่มีผิดเลยอะ เดี๋ยวคุณหยุด คุณหนีผมไม่รอดหรอกหนีไงก็หนีไม่รอดหลักฐานมันอยู่ที่ผมเว้ยผมเอาผิดคุณแน่
เด็กบ้า
พอได้แล้ววิวยังไงผมก็จะฟ้องหย่าคุณเดี๋ยวคุณกับคุณเดย์จะได้รับสายจากทนายผมเร็วๆนี้แต่ตอนนี้ผมไม่อยากเห็นหน้าพวกคุณสองคนแล้วออกไปจากบ้านผมเลย ไปดิ
ไปดิ
ทอฝันลูก ลูกเก่งมากเลยนะลูก ที่ผ่านมาพ่อขอโทษนะที่พ่อไม่ได้ฟังหนูอ่ะ
พ่อคะ พ่อใช้คลิปในมือถือเนี่ยเป็นหลักฐานฟ้องหย่าได้เลยนะคะ
ขอบคุณมากเลยลูกที่ทำให้พ่อตาสว่าง
ถ้าหนูไม่ช่วยพ่อ แล้วหนูจะช่วยใครล่ะคะ
ขอบคุณนะลูก